ร้อน โอเค ปกติแล้ว โอเค เครื่องหายร้อนทันทีเลยยี่ What the มันจะมีปัญหาอะไรลองเล่นสักตาสองตา ปิดแอปก่อน ปิด YouTube โอเค ปิด มา ฮะเดี๋ยวผมจะ อะไรไง เดี๋ยวจะเล่น ไอ้กดปิด แป๊บนะฮะผมขอตั้งค่าอะไรบางอย่างก่อน กราฟิกอย่างต่ำเรียบร้อยนั่นไม่ใช่ตรงนี้ ได้เวลา ฮะว้าว ฝนไม่ตกอ่ะแต่มันดีฝนตก เงียบหัวแค่นี้ไง นี่ครับผมจะปั่นสามคันนี้นะเนี่ยเดี๋ยวผมเอารถจีนหาย เอารถจีนหาย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เนี่ยผมจะปั่น3คันนี้คันนี้ IS เทีย7 Type T34 ฮะจะปั่นไป WZ อันนี้เมาส์แน่นอน <laughs> นี่เมาส์อะ ไปใส่เมาส์ เดี๋ยวขอดูอะไรบางอย่างก่อนนะ มันไม่ได้เตรียมพร้อมเลยมา3 2 1ผมขอทดสอบก่อน เลือก URL เอากดผิด ยาโมมายามายาโมยายาโมยาโมมปยามายา ดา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  มาลองดีกว่า ว้าว ภาพ พอรับได้อยู่มั้งภาพ แต่มา FPS มันขึ้นเยอะใช่ไหม เอ๊ะยังไง FPS อยู่ดีๆขึ้นหน้า10 7K เยอะดี Steam ปกติตอนนั้นจำได้มันก็ไม่ขึ้นขนาดนี้นี่นะ รถอืด รถโคตรอืดเลยครับ <laughs> รถอืด รถอืดดิ ของ